มาตรา 13 การเรียกร้องให้มีข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างหรือการแก้ไขข้อตกลงสภาพการจ้างนั้น ให้ลูกจ้างหรือนายจ้างต้องทำเป็นหนังสือยื่นให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง วรรคสอง ในกรณีที่นายจ้างเป็นผู้ยื่นการแก้ข้อเรียกร้องนั้น ให้นายจ้างระบุชื่อตนเองไว้ในและข้อเรียกร้องหรือหากนายจ้างได้มีตัวแทน ให้บุคคลผู้เป็นตัวแทนนั้นจำต้องเป็นผู้เป็นหุ้นส่วน กรรมการ ลูกจ้างประจำของนายจ้าง และให้ระบุชื่อตัวแทนลงไปพร้อมกับข้อเรียกร้อง วรรคสาม ในกรณีที่ลูกจ้างเป็นผู้เสนอข้อเรียกร้องนั้น ให้ลงลายมือชื่อลูกจ้างจำนวนไม่น้อยกว่าร้อยละ 15ของลูกจ้างทั้งหมดพร้อมทั้งแจ้งข้อเรียกร้อง หากลูกจ้างได้จัดตั้งตัวแทนไว้นั้นต้องระบุชื่อตัวแทนไว้ในสัญญา และหากไม่ได้ตั้งตัวแทนต้องจัดหาตัวแทน โดยไม่ชักช้าและไม่เกิน7คน วรรคสี่ในวรรคสี่การเลือกตั้งและกำหนดตัวแทนเพื่อเป็นตัวแทนของลูกจ้างนั้น เพื่อดำเนินงานหรือรับคำพิพาทชี้ขาดนั้น ต้องทำตามรูปแบบและกฎของกฎกระทรวง